หนังเรื่องนี้เป็นหนังระทึกขวัญนะครับ อาจจะมีฉากทำให้ตกใจบ้าง แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร ตัวหนังจะมีความรุนแรง การฆ่า การกินเพื่อเอาตัวรอดในสถานที่ที่ชื่อว่า ศูนย์ดูแลตัวเองแนวตั้ง แต่เนื้อหาที่นำเสนอกลับสะท้อนสังคมได้ดีมากๆ ผมแนะนำให้ดูจนจบ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว มา ที่นี่มีคนอยู่สามประเภท คนชั้นบน คนชั้นล่าง และคนที่ร่วง หนังเริ่มเรื่องที่ครัวศูนย์ดูแลตัวเองแนวตั้ง มีคนงานมากมายต่างรีบทำอาหารให้ทันเวลา เพื่อที่จะส่งลงไปยังคุกหรือหลุม ซึ่งในแต่ละครั้งจะมีหัวหน้ามาเช็คความเรียบร้อยของอาหารแต่ละอย่าง เพื่อรักษามาตรฐานของระบบไว้ให้ดีที่สุด ฉากตัดมาที่โกเรงตัวเอกของเรื่อง ตอนนี้เขาเพิ่งตื่นขึ้นมาหลังจากที่โดนส่งตัวมายังหลุม ถึงแม้จะเรียกว่าหลุม แต่ที่นี่ก็คือคุกดีๆนี่เอง และทุกคนคือนักโทษ โกเรงได้อยู่ชั้น สี่สิบแปด เขาสมัครใจมาที่นี่เพื่อแลกกับใบรับรองและอยากเลิกบุหรี่ เขาต้องติดอยู่ที่นี่นานถึง หก เดือน และได้รู้จักกับตรีมากาซี่ ชายแก่นักโทษร่วมชั้นอีกคน ผมขอเรียกแกว่าลุงนะครับ ซึ่งในแต่ละชั้นจะมีนักโทษรวมกันอยู่สองคน ยกเว้นชั้นศูนย์ที่ผมแนะนำไปแล้วในต้นเรื่อง ลุงบอกว่าตอนนี้เพิ่งต้นเดือน คำถามก็คือ เราจะได้กินอะไรจากพวกชั้นบน หรือของเหลือจากชั้นบนนั่นเอง ด้วยความสงสัยโกเลงจึงเดินมาดูช่องตรงกลาง ทำให้เขารู้ได้ทันทีเลยว่าหลุมที่เขาอยู่มันเป็นแนวตั้งยาวลงไปข้างล่างและข้างบน โกเรงถามลุงว่าหลุมนี้มันทำงานยังไง ลุงแกก็ตอบว่าเพื่อกิน ไม่นานไฟสีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นหมายถึงแท่นอาหารลงมาถึงชั้นของพวกเขาแล้วต้องรีบกิน พอแท่นอาหารลงมาลุงรีบกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ส่วนโกเลงยังอึ้งกับสิ่งที่เจอ นี่มันของเหลือชัดๆ เขาตัดสินใจที่จะไม่กิน ลุงแกก็ถามย้ำว่านายจะไม่กินจริงดิ โกเรงจึงหยิบแอปเปิลเอาไว้กินทีหลัง ซึ่งแท่นจะอยู่แต่ละชั้นเป็นเวลาสองนาที นั่นคือกินอะไรได้ต้องรีบกิน จากนั้นมันจะลอยลงไปยังชั้นต่อไป หลังจากที่แท่นลอยลงไป ลุงแกก็ทำพฤติกรรมแย่ๆ โยนขวดใส่แท่นจนแตก ถมน้ำลายลงไปข้างล่าง โกเลงถามทำแบบนั้นทำไม ลุงก็บอก พวกนั้นจะได้กินยังไงล่ะ แล้วถ้าพวกข้างบนทำบ้างล่ะ เฮ้อ พวกนั้นคงทำไปแล้วล่ะ ไอ้พวกชั่ว สักพักชั้นของโกเรงก็เริ่มร้อนและร้อนขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุเป็นเพราะว่าถ้ามีใครเก็บอาหารไว้กินทีหลัง ฝ่ายดูแลระบบจะลงโทษด้วยการปรับอากาศให้ร้อนจนตายไม่ก็เย็นจัด ดังนั้นห้ามเก็บอาหารเด็ดขาด โกเรงจึงรีบโยนแอปเปิลลงไป อุณหภูมิห้องจึงกลับมาปกติ พอตกดึกโกเลงได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากข้างล่าง เขาเดินไปดู ลุงจึงบอกให้หลบก็เพราะว่า นั่นเป็นเสียงที่แท่นจะลอยกลับขึ้นไปข้างบนด้วยความเร็วอาจจะทำให้ตายได้ถ้ายื่นหน้าออกไป วันต่อมาพอแท่นอาหารลงมาถึงลุงแกก็รีบกินเหมือนเดิมแต่โกเลงก็ยังไม่กินเขาบอกว่าแบบนี้มันทุเรศเกินพอลุงกินเสร็จเขาจึงถามลุงอีกครั้งว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงลุงแกก็ยอมบอกลุงมาติดอยู่ที่นี่เพราะโดนหลอกให้ซื้อที่ลับมีดเขาโมโหจึงโยนโทรทัศน์ออกนอกหน้าต่างทำให้โดนต่างด้าวคนหนึ่งจนเสียชีวิตพวกเขาให้ฉันเลือกระหว่างแผนกจิตเวชและที่นี่ฉันจึงได้มาอยู่ที่นี่ ต่อมาโกเรงถามอีกว่าที่นี่มีกี่ชั้นลุงบอกไม่รู้แต่เขาเคยอยู่ชั้นหนึ่งร้อยสามสิบสองและมันมีลึกลงไปอีกแสดงว่าอาหารคงไปไม่ถึงแน่ๆคุณคงอดอาหารได้ไม่ถึงเดือนแล้วคุณอยู่รอดมาได้ยังไง ฉันไม่ได้บอกนี่ว่าฉันอดจากนั้นโกเลงจะบอกชั้นสี่สิบเจ็ดต้องแบ่งอาหารให้เท่ากันและให้ชั้นสี่สิบเจ็ดบอกชั้นสี่สิบหกบอกต่อกันขึ้นไปเรื่อยๆลุงแกก็พูดว่านี่นายเป็นคอมมิวนิสต์เหรอคนพวกนั้นไม่ฟังคอมมิวนิสต์หรอกงั้นเราก็เริ่มจากข้างล่างแต่พวกชั้นล่างก็ไม่ฟังเหมือนเดิมครับลุงจึงเดินมาฉี่ใส่ชั้นล่างก็คือชั้นล่างโกเลงมีอีกอย่างก็คือคนที่มาที่นี่สามารถเลือกอะไรก็ได้ติดตัวมาหนึ่งอย่างโกเรงเขาเลือกหนังสือดอนกิโคเต้ส่วนลุงเลือกมีดซามูไรพัส วันต่อมาพอแท่นอาหารลงมาลุงแกก็รีบกินเหมือนเดิมส่วนโกเรงเขาทนความหิวไม่ไหวเขาเริ่มที่จะหยิบกินเล็กน้อยชีวิตนักโทษที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรต้องเอาตัวรอดไปวันๆไม่งั้นอาจจะโดนฆ่าตาย จู่ๆมีคนหนึ่งร่วงลงมาจากข้างบนโกเรงตกใจสุดๆแต่ลุงดูชิลมากเหมือนมันเป็นเรื่องปกติอาจจะมีคนฆ่าตัวตายไม่งั้นก็โดนฆ่าที่นี่ไม่มีกฎห้ามฆ่าใครตายทุกคนต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีชีวิตรอดจนกว่าจะออกจากที่นี่ลุงอยู่ที่นี่มานานเคยอยู่มาหลายชั้นโกเรงเริ่มสงสัยเดือนที่แล้วลุงอยู่ชั้นหนึ่งร้อยสามสิบสองมาเดือนนี้ได้อยู่ชั้นสี่สิบแปดพร้อมกับมีเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่คุณบอกว่าเดือนหน้าเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแสดงว่าเพื่อนร่วมห้องของคุณก่อนหน้านี้ได้ตายไปแล้วตอนที่คุณอยู่ชั้นหนึ่งร้อยสามสิบสองอาหารไปไม่ถึงแน่ๆแต่ทำไมสภาพคุณยังดีอยู่เลยคุณคงฆ่าเพื่อนร่วมห้องไปแล้วสินะก็เห็นอยู่ว่าคุณมีมีดในตอนนั้นลุงไม่ทันได้พูดอะไรแท่นอาหารก็ลงมาพอดีพร้อมกับใครบางคน ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ามิฮารุลุงบอกว่าเธอลงมาทุกเดือนเพื่อตามหาลูกชายโกเลงพยายามจะช่วยเธอแต่ลุงก็เตือนโกเลงว่าอย่าไปยุ่งกับเธอดีกว่านายรู้ไหมก่อนที่เธอจะลงมาเธอจะฆ่าเพื่อนร่วมห้องเพื่อเพิ่มโอกาสที่จะได้อยู่กับลูกชายและก็อีกอย่างนะฉันไม่ได้ฆ่าเพื่อนร่วมห้องของฉันเขาอยู่ครบกำหนดและได้ออกไปข้างนอกแปดวันต่อมามีศพร่วงลงมาตอนที่ท่านอยู่ชั้นเรา เรากินเนื้อมนุษย์แต่เราไม่ได้ฆ่าใครพอพูดจบแท่นมันก็ลอยลงไปแต่ทว่าคนชั้นสี่สิบเจ็ดเห็นมิฮารุพวกนั้นจับตัวมิฮารุหวังที่จะทำอะไรบางอย่างโกเลงตะโกนบอกให้หยุดแต่ลุงก็ดูชิลตลอดตอนนี้ไม่รู้ว่ามิฮารุเป็นยังไงสักพักเธอก็เดินออกมาที่แท่นพร้อมกับเลือดเต็มตัวผู้ชายสองคนนั้นคงโดนเธอฆ่าเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้โกเรงเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นเขาไม่สนใจแล้วว่าใครจะยังไงเขาเริ่มกินเริ่มสนิทกับลุงและไม่สนโลกพอนอนไม่หลับก็ทุบขาแก้ผ้าออกกำลังกายจากนั้นในตอนดึกผู้คุมเริ่มปล่อยแก๊สสลบเพื่อที่จะเปลี่ยนชั้นให้นักโทษแต่ละห้อง ตอนนี้โกเลงอยู่ในสภาพถูกมัดไว้ทั้งตัวคนที่มัดเขานั่นก็คือลุงเพราะว่าเขาดันมาอยู่ชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเหตุผลที่ลุงมัดโกเลงไว้นั่นก็คืออาหารจะไม่เหลือลงมาถึงชั้นนี้แน่เมื่อใดที่ลุงเริ่มหิวลุงจะตัดเนื้อของโกเลงบางส่วนเพื่อกินและรักษาบาดแผลของโกเลงไว้เพื่อไม่ให้เขาตายลุงบอกว่าความหิวทำให้คนบ้าถ้าไม่กินก็โดนกินแต่โกเลงก็พูดว่าตอนที่แกกินเนื้อคนที่ล่วงลงมามันอาจจะเป็นอุบัติเหตุแต่ตอนนี้แกเป็นฆาตกรเป็นความผิดแกล้วนๆไอ้เลว เปล่าเลยมันไม่ใช่ความผิดฉัน มันเป็นความผิดคนที่อยู่ข้างบนที่ไม่เหลืออาหารให้พวกเราต่างหาก เมื่อถึงเวลาลุงก็เข้ามาคุยกับโกเลงตอนนี้เขาทนไม่ไหวแล้วเวลาผ่านไปหลายวันทำให้ลุงหิวจัดสภาพโกเลงคือแบบเน่ามากจากนั้นลุงเริ่มกรีดเนื้อบริเวณต้นขาของโกเลงโกเลงร้องด้วยความเจ็บปวดสักพักแท่นอาหารก็ลอยลงมาพร้อมกับมิฮารุมิฮารุผู้หญิงที่เคยได้รับความหวังดีจากโกเลงเธอเห็นทุกอย่างตอนนี้ลุงตัดเนื้อของโกเลงออกมาเป็นที่เรียบร้อยมิฮารุใช้ขวดฟาดไปที่ต้นคอของลุงและหยิบมีดไปเชือดคอลุงจะตายห่ามิฮารุเดินไปตัดเชือกให้โกเลงแล้วยื่นมีดให้เขาโกเลงโกรธที่ลุงทำกับเขาแบบนี้เขาคลานไปหาลุงแล้วแทงลุงจนตายจากนั้นก็สลบไป พอตื่นขึ้นมาโกเลงก็เห็นมิฮารุตัดเนื้อลุงกินและเธอเอาเนื้อลุงมาให้โกเลงกินเพื่อประทังชีวิตแรกๆโกเลงก็ไม่อยากกินหรอกแต่จะให้ทำไงได้เขาต้องมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่จึงจำใจกินตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ชั้นนี้โกเลงต้องกินเนื้อเน่าๆของลุงเพื่อประทังชีวิตจนกว่าจะถึงวันที่เปลี่ยนชั้น ตอนนี้โกเรงอยู่ชั้นสามสิบสามเขาได้เจอกับอิโมกิรีผมขอเรียกเธอว่าโมนะครับโมเคยทำงานที่นี่ที่หลุมแห่งนี้เขาเคยสัมภาษณ์โกเลงด้วยเหตุผลที่เธอลงมาที่นี่ก็เพราะว่าเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมีชีวิตได้ไม่นานเธออยากจะช่วยคนเธอจึงอาสาลงมาเองแต่เธอก็ไม่เคยรู้เลยว่าคุกที่นี่เป็นยังไงพอมาเห็นมันทำให้เธอรู้สึกผิดโกเลงจึงถามที่นี่มีกี่ชั้นกันแน่โมก็บอกว่ามีสองร้อยชั้นแน่นอนว่าอาหารมีไม่พอถ้าทุกคนไม่กินเท่าที่จำเป็น โมหวังว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับที่นี่คือทุกคนมีจิตสำนึกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมโกเลงก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นเองคุณผู้หญิงหลังจากนั้นแท่นอาหารก็ลงมาโกเรงกินอาหารตามปกติส่วนโมเขาแบ่งอาหารใส่จานและแบ่งอีกส่วนให้กับหมาเธอบอกว่าเธอกับหมาจะกินวันเว้นวันโกเลงบอกเด็กสักคนอาจจะตายได้แต่โมก็บอกว่าที่นี่ไม่มีคนอายุต่ำกว่าสิบหกปีฝ่ายดูแลระบบเคร่งมา พอแท่นอาหารลงไปโมพยายามบอกคนที่อยู่ข้างล่างว่าเธอได้แบ่งอาหารใส่จานให้แล้วกินเท่าที่จำเป็นก็พอเพราะคนอื่นจะได้กินด้วยแต่ใครจะสนล่ะครับคนที่อยู่ชั้นล่างก็ทำตัวเหมือนเดิมกินให้เยอะที่สุดโกเลงจึงคิดว่าจิตสำนึกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมคงใช้ไม่ได้กับที่นี่ฝ่ายดูแลระบบคิดผิด ทุกๆครั้งที่แท่นอาหารลงไปข้างล่างโมจะบอกคนพวกนั้นเสมอให้กินพอประมาณบอกทุกวันพูดจาดีด้วยเสมอ และเธอยังมีความเชื่อว่าสักวันคนเหล่านั้นคงเข้าใจแต่ไม่ว่ายังไงพวกนั้นก็ไม่ทำตามอยู่ดีโกเรงเริ่มทนไม่ไหวเขาจึงขู่คนที่อยู่ข้างล่างว่า เน่ไอ้พวกไส้เดือนดินทำตามที่ผู้หญิงคนนี้บอกซะไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะขี้ใส่อาหารให้พวกแกกินทุกวันพวกแกจะได้กินขี้ทุกวันเข้าใจ โมอึ้งครับเพราะว่ามันได้ผลโดยส่วนตัวโมอยากให้พวกนั้นคอยตามมากกว่าการข่มขู่พวกข้างบนจะได้คอยตามด้วยโกเลงบอกทำแบบนี้กับพวกข้างบนไม่ได้หรอกเพราะผมส่งขี้ขึ้นไปไม่ได้พอวันต่อมาแท่นอาหารก็ลงมาเหมือนเดิมแต่ดันมีมิฮารุลงมาด้วยเธอสลบโกเลงและโมจึงรีบช่วยเธอ พอตกค่ำโมและมิฮารุทะเลาะกันโกเลงจึงเข้าไปห้ามสาเหตุก็เพราะว่ามิฮารุดันไปฆ่าหมาของโม พอวันต่อมามิฮารุก็เอาศพหมาไปด้วยจำได้ไหมครับลุงเคยบอกว่ามิฮารุมีลูกชายแต่โมก็บอกว่าฉันเป็นคนเลือกเธอมาเองเมื่อสิบเดือนก่อนเธอตัวคนเดียวไม่มีพ่อไม่มีแม่และไม่มีลูกตอนนี้โมเสียใจสุดๆจิตสำนึกประโยชน์ส่วนรวมเธอจะไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่ได้เปลี่ยนชั้นใหม่โกเรงตื่นขึ้นมากับพบว่าโมได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายพอเห็นแบบนั้นมันทำให้เขาสติแตกลุงและโมอยู่ในหัวของเขาและบอกให้โกเรงกินเนื้อของโมเพื่อประทังชีวิตเขาพยายามไม่ฟังเสียงพวกนั้นยิ่งนานวันเขาไม่ได้กินอะไรอาหารก็ไม่เหลือให้กินและเริ่มกินกระดาษแทนโกเรงใช้เวลาของเขานับดูว่าหลุมนี้มีกี่ชั้นหลายวันต่อมาลุงก็เข้ามาอยู่ในหัวของเขาอีกครั้งและบอกให้เขากินเนื้อของโมซะโกเรงทนไม่ไหวเขาจึงเอาเศษแก้วตัดเนื้อของโมจากนั้นเขาก็ตื่น โกเรงตื่นขึ้นมาชั้นหกพอมองไปที่เพื่อนร่วมห้องกลับกลายเป็นมิฮารุมิฮารุลุกขึ้นมาเธอถือมีดเดินมาแล้วแทงเขาที่โกเรงแต่ทว่านี่เป็นฝันซ้อนฝัน หลังจากตื่นขึ้นมาโกเรงได้รู้จักกับบาฮาลัตผมขอเรียกเขาว่าบานะครับบาพยายามคุยกับคนชั้นห้าเขาเป็นคนคิดบวกเชื่อในพระเจ้าและต้องการออกจากที่นี่พอคนชั้นห้ายอมคุยกับเขาบาบอกอยากจะขึ้นไปแค่ผ่านทางเท่านั้นชั้นห้าก็ยอมบาโยนเชือกให้คนข้างบนจากนั้นเขาก็ไต่เชือกขึ้นไปพอใกล้ถึงบาขอให้พวกนั้นช่วยจับมือแต่ทว่าคนพวกนั้นกลับขี้ใส่หน้าบา บาล่วงลงมาเขาจะตกลงไปข้างล่างแต่โกเรงช่วยไว้ทันบาโดนขี้ใส่หน้าแถมเชือกยังหล่นลงไปข้างล่างอีกซวยสุดๆในค่ำคืนนั้นโกเรงนึกถึงคำพูดตัวเองที่เคยพูดกับโมว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกิดขึ้นเองโกเรงเห็นว่าบามีความเชื่อในเรื่องนี้เขาจึงชวนให้บาขึ้นแท่นอาหารและสร้างอาวุธเพื่อแจกจ่ายอาหารให้คนแต่ละชั้นให้เพียงพอโกเรงบอกว่าเขาลองนับคำนวณเวลาคร่าวๆของแท่นนี้ลงไปจนขึ้นมาเขาคิดว่าหลุมน่าจะมีประมาณสองร้อยห้าสิบชั้นเราต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงของระบบนี้ถ้าเราคิดผิดเราลงไปเราก็แค่ขึ้นมาเช้าวันต่อมาโกเรงและบาเริ่มหาอาวุธพอแท่นอาหารลงมาพวกเขาก็เตรียมพร้อมที่จะลงไปพอลงไปชั้นเจ็ดบาขู่คนพวกนั้นให้หยุดและจะให้อาหารพอประมาณแต่โกเรงก็บอกว่าไม่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงห้าสิบคนพวกนี้ได้กินทุกวันเราจะเริ่มให้ตั้งแต่ชั้นห้าสิบเอ็ดลงไปให้ทุกคนได้กินวันเว้นวันแต่ปู่ชั้นเจ็ดก็พูดว่านายเป็นใครเป็นพระมหาไถ่เหรอปู่ยุให้บาแตกข้อกับโกเรงเขาใช้โอกาสที่บาเผลอจะกินอาหารแต่บาก็ฟาดหัวปู่ไปเต็มๆหลังจากนั้นจนกว่าจะถึงชั้นห้าสิบเอ็ดบาขู่ทุกคนที่จะเข้ามากินเขาทุ่มเทสุดๆพอมาถึงผมเดาว่าชั้นที่สิบห้าพ่อหนังไม่ได้บอกทั้งสองคนได้เจอกับผู้ปราดเปรื่องบารู้จักคนนี้บาบอกว่ากำลังจะเอาอาหารไปแจกให้คนชั้นล่างผู้ปราดเปรื่องก็บอกว่าดีแต่พวกนายต้องรู้จักมารยาทพื้นฐานก่อนพูดดีๆก่อนใช้กำลังพูดคุยดีๆกับทุกคนแต่ถ้าเขาไม่ฟังค่อยใช้กำลังแล้วถ้าพวกนายทำสำเร็จใครข้างบนจะรู้เรื่องนี้ล่ะบาตอบว่าฝ่ายดูแลระบบผู้ปราดเปรื่องก็บอกว่าฝ่ายดูแลระบบไม่มีมโนสำนึกมันน้อยมากที่คนงานชั้นศูนย์จะมีมโนสำนึกแล้วสารของพวกนายจะไปถึงได้ยังไงตอบไม่ได้สักคนครับผู้ปราดเปรื่องจึงบอกให้เหลืออาหารจานหนึ่งที่ตกแต่งสวยงามรักษามันไว้ให้ดีแล้วส่งไปยังชั้นศูนย์นี่แหละสารส่งไปยังพวกนั้น พอลงมาชั้นล่างบาก็คุยดีๆกับคนชั้นนั้นแต่พวกนั้นก็คิดว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเปลี่ยนแปลงอะไรวะไร้สาระผู้หญิงคนนั้นเดินมากินอาหารจึงโดนโกเรงฟาดเข้าที่หัวตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของบาก็คือตัวสารต้องรักษามันไว้ให้ดีและส่งกลับไปให้ได้พวกเขาทุ่มเทอย่างหนักจนมาถึงชั้นห้าสิบเอ็ดทั้งสองคนจึงเริ่มแจกจ่ายอาหารบางคนก็ทำตามด้วยความเต็มใจ บางคนก็ขอมากเกินไป ยิ่งลงมาลึกยิ่งทำให้พวกเขารู้ว่าชั้นไหนที่มีคนตายหรือไม่มีคนอยู่แท่นมันจะไม่หยุด นั่นหมายถึงมันอาจจะมีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชั้นตามที่โกเรงคิด ตอนนี้คนตายเยอะมาก โกเรงคิดว่าเป็นฝีมือมิฮารุพอลงมาสักพักพวกเขาก็เจอกับมิฮารุ มิฮารุโดนพี่เบิ้มแทงไม่ยั้ง โกเรงจึงกระโดดไปช่วยเธอ เขาอัดหน้าพี่เบิ้มเข้าไปหลายหมัด เพื่อนพี่เบิ้มนักดาบวิ่งมาจะช่วย จึงโดนบากระโดดถีบสองขา บาลุกขึ้นกะจะไปซ้ำแต่ก็โดนฟันที่ท้อง ฝั่งโกเรงโดนพี่เบิ้มพลิกเกมกลับมา บาก็บาดเจ็บสาหัส เขาเดี่ยวๆกับนักดาบแต่ก็สู้ไม่ได้ ฝั่งพี่เบิ้มอัดโกเรงเข้าไปหลายหมัดเช่นกัน บากับนักดาบเริ่มปะทะพลัง เสียงเอฟเฟกต์ดังจึก เสียหน้าแย่ทั้งสองคนฝั่งโกเรงก็โดนพี่เบิ้มบีบคอจะตายห่าอยู่แล้ว เสียงเอฟเฟกต์ดังจึกอีกที พี่เบิ้มหัวขาด ตอนนี้มิฮารุก็ตายแล้ว บาจึงรีบดึงตัวโกเรงไปที่แท่นเพื่อลงไปยังชั้นต่อไป สภาพทั้งคู่ตอนนี้คือแย่สุดๆ พอแท่นลงมาลึกๆ มันทำให้พวกเขาเห็นสัจธรรมชีวิตมากขึ้น บางคนก็กัดกินเพื่อนตัวเอง พอให้อาหารน้อยไปก็เกิดการแย่งชิง บางคนถึงขั้นฆ่าตัวตาย ถึงแม้จะมีเงินมากมาย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด พอมาถึงชั้น สามร้อยสามสิบสาม แท่นมันก็หยุด ทั้งสองคนได้เจอกับเด็ก พวกเขาลงจากแท่นในสภาพที่อ่อนแรง สักพักแท่นมันก็ลอยลงไป ตอนนี้พวกเขาไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปข้างบนแล้ว ต้องรอแท่นวันต่อไป โกเรงบอกให้บาโยนอาหารทิ้งไปซะ ไม่งั้นอุณหภูมิห้องจะเปลี่ยน แต่ทว่าอุณหภูมิห้องดันไม่เปลี่ยน มันเป็นเรื่องที่แปลกสุดๆส่วนเด็กที่อยู่ชั้นนี้ เธอเป็นผู้หญิง เธอหิว โกเรงบอกให้บาแบ่งอาหารให้เธอ แรกๆ บาก็ไม่ยอมเพราะอาหารนี้คือสาร สุดท้ายก็ต้องยอม พอเห็นเด็กได้กินอาหาร มันทำให้พวกเขาสุขใจ ในตอนค่ำ โกเรงได้ฝันว่าทุกคนที่เขารู้จักบอกว่าเด็กสาวคนนี้คือสาร จากนั้นเขาก็ตื่น พอตื่นขึ้นมาเขาจึงรู้ว่าบาได้เสียชีวิตไปแล้ว เพราะเขาเสียเลือดมากเช้าวันต่อมาหลังจากที่แท่นอาหารลงมาถึง โกเรงได้เด็กสาวเดินขึ้นไปยังแท่น จากนั้นแท่นก็ลอยลงไปข้างล่างสุด พอแท่นหยุดลุงจึงปรากฏตัวขึ้นในความคิดของโกเรง ลุงได้บอกว่าการเดินทางของนายจบลงแล้ว เอ่อ ไม่หรอก ฉันต้องขึ้นไปกับเด็กคนนี้ แต่นายไม่ใช่สาร แต่ฉันเป็นผู้ถือสาร ตัวสารไม่ต้องการผู้ถือสารหรอก พอคิดได้แบบนั้นโกเรงจึงเดินออกมาและปล่อยให้เด็กคนนั้นลอยขึ้นไปยังชั้นบนสุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน